นี่นายรู้ไหมคนดูในช่องชิกกาดูส่วนใหญ่ไม่ค่อยกดไลค์กันนะ
เออฉันเห็นแล้วล่ะนี่พวกนายเงียบก่อน ตรงนั้นมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ อย่าบอกนะว่า
ยิงทำลายให้อย่าให้มันเหลือแม้แต่ตัวเดียว
ตัวซ้าย12 นาฬิกา เล็งเป้ายิง
พวกนายเละโดนยิงตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
ยิงทิ้งให้หมด
พวกศัตรู ตายซะเถอะ จ้า พวกฝั่งพันธมิตรกำจัดได้ไม่ยากเท่าไหร่นี่นา
เยี่ยมไปเลยนี่นะ
ฉันรู้สึกแปลกๆเฮ้ ไป ที่เดียวที่คนทรยศจะอยู่ได้ ก็คือขุมนรกเท่านั้นแหละ
ขุมนรกขุมนรกเลยสวัสดีน้องสาว
น้อยแน่ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะเฮ้ยฉันจะฆ่าแกให้ได้
เฮ้ยนี่นายคิดว่าส่งไอ้พวกเม็ดถั่วพวกนี้มาจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยกระจอกจริงๆ
น้อยนะแกบังอาจดูถูกลูกน้องของฉันอย่างนั้น
อย่ามัวแต่มองไปทางอื่น
โอ้ยฉันเกลียดพวกแกที่สุดเลย
ฉันก็เกลียดนกอย่างแกที่สุดเหมือนกัน ไอ้นกดำเลย เสียงตัวอะไรเนี่ย สกีไม่ดีเหรอหน้าตาแกมันดูแปลกๆงั้นฉันขอตบเลย ทำไมติดอะไรกันเนี่ย
เป็นลูกน้องของฉันเถอะ เรียบร้อยแล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง เรียบร้อยเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
Speakerman ฉันรู้สึกแปลกๆ
เหลือแค่เสียบเจ้านี่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับเท่านี้แผนการคืนชีพ G-Man ก็จะสำเร็จได้ไม่ช้า แม้ยามหลับไหลท่าน G-Man ของเราก็ยังดู น่าเกรงขามทุกเมื่อเลยนะครับ นายทำได้ดีมาก เอาล่ะจะให้รางวัลนายนะกันนะ เอาแขนมันนี่ อันนี้มันเป็นของฉันน้อยนะแก นี่คิดจะทำอะไรกันแน่ เฮ้ยไอ้แขนแม่ยศ ฉันจะฆ่าแก
เป็นแค่ลูกกระจอกมีสิทธิ์อ่อนเอาเสียงไร้ค่า เอาเถอะคนอย่างแก
ไม่ยุติธรรมนี่นะ
ผมกำจัดเศษสวะไปเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงนะ
ทำได้ดีมาก เอาล่ะ ต่อไปหนูน้อย G-Man จะตื่นเมื่อไหร่กันนะ จะขี้เซาไปถึงไหน สงสัยใช้ของต้องเร่งสักหน่อยแล้วล่ะ จงฟื้นคืนชีพมาซะ จี แมน
世界は恋に落ちている。光のや胸を刺す。
全部わかりたいんだよねえ。聞かせて、たった1ミリが遠くて駆け抜けた日々に。